สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
แพท
ค่ะ
ย่า อ่ะบูมอ่ะ
ไม่สังเกตเหรอบรรยากาศมันแบบว่าสบายหูแบบว่าดีทุกอย่าง
ดีขึ้น ไม่อะเขาจะหายไปตั้งแต่แบบว่าต้นสัปดาห์แบบนี้ไม่ได้นะ
เขาจะโดดงานแบบนี้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นน้อง พี่คิดว่าอีกไม่เกิน5 นาทีบูมเขาก็จะมาแล้ว เพราะว่าชีไปรับงานไงชีไปรับแซนด์วิชแสนอร่อยเพื่อมาเลี้ยงพวกเรา
อ๋อ ว่าและคุ้นๆที่จะไปร้านปังปุ๋มปิ่มใช่ไหม
เป็นไง ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมที่เขาเป็นร้านแซนด์วิชที่แบบขายดีอร่อยมากๆแถวรามคำแหง
ได้ข่าวว่าอร่อย ใช่ นางบอกว่านางจะเอามาเลี้ยงเราเลี้ยงแฟนคลับจริงหรือเปล่าต้องดูไง
จริงหรือเปล่า
งั้นช่วงรอบูมไปกินก่อนดีไหมเพราะเขาบอกว่าอีก5
ค่ะ
นาทีเขาจะมาถึงไงร้านนี้กินก๋วยเตี๋ยวเราเผื่อท้องนิดนึงเพื่อจะกินขนมปังของบูมก็เลยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านโกเตี๋ยวเอาใจคนชอบเตี๋ยวแห้งชอบมา
ได้ย่า ชอบมากค่ะ
ครบจบเลยเขาบอกกินแล้วต้องซูดปากเลยลูกค้าไปแล้วต้องกลับมาซ้ำอยู่แถวซอยเอกมัย 24 ค่ะ
เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับผมก็คือจะมีซอสสูตรพิเศษนะครับคลุกลงไปในตัว ก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามนะครับอาหารของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างเผ็ด signature ของเราจะเป็นแบบแห้งนะครับเพราะว่าตัวแห้งเนี่ยมันจะได้ความ ถึงรสถึงชาติของตัวซอสที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวมากกว่านะครับผมแล้วก็จะได้ความจัดจ้านของพริกนะครับ
โกเตี๋ยวโกที่แปลว่าทองนะไม่ใช่โกเตี๋ยวที่แรกเราคิดเอ๊ะโกเตี๋ยวแบบภาษาจีนแบบโกเตี๋ยวนะคือร้านนี้นะจะเต็มไปด้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งที่อร่อยเด็ดเผ็ดเลิศเราก็อยากรู้นะก๋วยเตี๋ยวแห้งมันจะมีอะไรมากมายเหรอในการปรุงเขาบอกว่า
ทองอ๋อ อาโก นั่นน่ะสิ
signature ของทางร้านคือก๋วยเตี๋ยวคลุกแบบแห้งทั้งหมูตุ๋นนะหรือพริกสูตรทางร้านบอกเลยว่าอร่อยจนต้องซูดปากเราชอบก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบที่มันเหมือนคลุกซอสแบบ
จริง
ซีอิ๊วดำๆอย่างนั้นนะแม่เนาะแบบนี้คือก็อร่อย
โอ้โห
ที่ร้านโกเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูแซ่บแห้งเป็นทีเด็ดของเขานะคะอยู่ที่พริกขั่วเขาจะใช้พริก3ชนิดมีพริกจินดาพริกก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะโอ้โห3พริกนี้สุดยอดเขาจะเอามาคั่วจนหอมก็จะได้ความเผ็ดแบบเข้มข้นลงตัวเมนูแนะนำคือหมูตุ๋นบะหมี่เส้นแบนเวลาทานเนี่ยจะคลุกเคล้าให้เข้ากันจนพริกของเขาเนี่ยจะเข้ากันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวบอกเลยว่าอร่อยตาลอยเลยอันนี้นิกกี้เขาตาลอยมาแล้วนะ
อุ้ย เขาลอยเลยอ่ะ
เขาจะเสิร์ฟมากับน้ำซุปแยกมาให้ด้วยนะคะยังมีเมนูอื่นๆด้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำหมูตุ๋นมาม่าต้มยำน้ำข้นหม้อไฟหมี่ซั่วหมูตุ๋นข้าวเกาเหลาแซ่บแห้งส่วนเมนูทานเล่นก็มีเปาะเปี๊ยะสดเปาะเปี๊ยะทอดหมูมะนาวปิดท้ายด้วยของหวานอย่างเช่นปังเย็นกินตอนเด็กเราชอบมากลอดช่องก็มีน้ำลำไยก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นร้านนี้ควรไปแล้วให้ครบทุกเมนูจะดีมาก
เลิศเวอร์ จริงย่า
เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะปากซอยเอกมัย 24 โกเตี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ นี่เสียงอะไรลูก เป็น
ซูดเตี๋ยว
คิดว่าปีเสมหะคิดว่า
ซูดคือตอนเนี้ย
ขี้มูกไหล
ลูกชิ้นติดคออยู่
อ๋อลูกชิ้นติดคอ
พอตอนซูดเข้าไปลูกชิ้นเข้าไปด้วยย่า
อ๋อเข้าไปยังเข้าไปหมดยัง
เดี๋ยวพยายามกลืนก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกลืนลูกชิ้นก่อน
อุ้ยเดี๋ยวบูมจะมาแล้วรีบๆกลืนหน่อย
โอเคแล้วค่ะย่า
เราจะต้องเตรียมเพื่อบูม
เดี๋ยวบูมจะถึงแล้วเหรอ
เขาจะมากี่โมงอ่ะ
เขาจะมาหรือยัง
นั่นน่ะสิ
รอบูมเนี่ยแต่ย้ำนะว่าบูมเนี่ยต้องมาพร้อมแซนด์วิชนะ
อยากรู้แล้วว่าอยู่ไหน พอเขาไปร้านขายแซนด์วิช
แซนด์วิชเจ้านี้จะบอกว่าอร่อยมากนะจ๊ะ
จ้ะ
ที่รู้ว่าเพราะอร่อยเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ
อะไรจ๊ะ
ล่าสุด แพทสั่งร้านนี้300 ชิ้น
แม่
สั่งจริงๆเดี๋ยวถามเขาได้สั่ง 300 ชิ้น
แม่เอาไปกินเอง
เอาไปแจกกับพี่ๆไร้บ้านขนมปังเขาเลิศเขานุ่มมากๆเอาอย่างนี้
จริงเหรอ ดีดีดี
เดี๋ยวส่งสายสืบไปดูดีกว่าว่าทำไมไม่ถึงสตูสักที
ถึงขนาดส่งสายสืบเลยเหรอ
ไป
คุณปิ่มอยู่ไหนไม่รู้อะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะคะคือจริงๆอะบูมสั่งแซนด์วิชให้แฟนคลับเนี่ยประมาณ100ชิ้นแล้วบูมนัดคุณปิ่มที่นี่คือบูมไม่รู้ว่าคุณปิ่มจะมาถูกไหมอะคุณปิ่ม คุณปิ่มอุ๊ยคุณปิ่มสวัสดีค่ะนี่
วันนี้ก็คือรีบรับออเดอร์แล้วก็รีบทำมาให้เลยแต่อันนี้ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวมีอีกค่ะพอจะมีเวลาว่างไหมคะเดี๋ยวเชิญไปทำพร้อมกัน
อุ๊ย ยังไม่หมดเหรอคะ โอ้โหว่างอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องของการทำอาหารเนี่ยบูมเก่งมากและบูมก็มีจิตใจที่อยากจะทำให้แฟนคลับอยู่แล้ว100ชิ้นนะคะ
100 ชิ้นค่ะเต็มที่ค่ะวันนี้
โอเคค่ะไปค่ะไปค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
หูน่ากินมากแบบเป็นเซตแบบนี้ก็ดีมากเลยคุณปิ๋มถามจริงๆว่าบูมสั่งออเดอร์เยอะไปขนาดนี้100ชิ้นนี่หนักใจไหมคะ
ปกติก็คือทำวันละ100 ชิ้น up อยู่แล้ว
โอ้โหแล้วแบบว่าหลายไส้มากปกติเนี่ยมีแซนด์วิชไส้อะไรบ้างคะ
ที่ร้านก็จะมีไส้แซนด์วิชโบราณแฮมชีสแล้วก็จะเป็นไส้สดต่างๆ ไข่ดาวโบโลน่า ปูอัด ไส้กรอก และอีกมากมายเลยค่ะ
โอ้โหปังมากนี่ ดูมาตรฐานแซนด์วิช อร่อยมาก อร่อยจริงนี่ขนาดเป็นโฮลวีตนะเนี่ยยังนุ่มเลยอ่ะ นี่ค่ะขนมปังอะไรคะ
ร้านของเราจะใช้เป็นขนมปังเลอแปงทำแซนด์วิชได้ทุกแผ่นเลยค่ะ เพราะขนมปังเลอแปงหอมนุ่มอร่อยได้แผ่นเต็มๆไม่มีหัวท้าย สะดวกหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้ หรือสั่งกับพนักงานร้านก็ได้ด้วยค่ะ
อร่อยจริงๆถ้าทำให้แฟนคลับไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ค่ะ
ออเดอร์เยอะขนาดนี้ คุณปิ่มสู้ตายเลยมีสั่งจำนวนขั้นต่ำไหมคะ
จริงๆปิ่มจะไม่มีขั้นต่ำค่ะลูกค้าอยากสั่งทาน1ชิ้น2ชิ้นก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติลูกค้าออเดอร์มาเยอะถ้า50ชิ้นจะได้22บาทปกติปิ่มจะขาย25ถ้า100ชิ้นขึ้นไป20บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่เลยแล้วคือคุณปิ่มเนี่ยก็คือ ทำทั้งงานประจำ
ใช่ค่ะ ทำงานประจำด้วย8 โมงเช้าแล้วก็ตื่นมาทำแซนด์วิชก่อนไปทำงานค่ะ
โอ้โห เลิศมาก นี่คือสั่ง100 ชิ้นทำตี 2นะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ขอดูหน่อยค่ะ อุ้ยนุ่มจริงๆ นุ่มมาก นี่เหลืออีกกี่ชิ้นนะคะ
เหลืออีกประมาณ50ชิ้นค่ะคุณบูม อีกนิดเดียวค่ะนิดเดียวเดี๋ยวมาค่ะทำแค่แป๊บเดียวค่ะ
โอ้โห อีก50 ชิ้น งั้นต้องให้คนอื่นช่วยทำด้วยแล้วค่ะ ย่ากับแพทเขาว่าง ไปเร็วไปเร็ว รถติดเราต้องเอาอันนี้ไปด้วย นี่ถือไปด้วยค่ะ ไปกินด้วย ไปเร็ว มาค่ะ มา
ปิ่มอยู่นี่แล้วจ้ะ
ยังไง ปิ๋มเนี่ยนะ
จ้าเป็นเจ้าของร้านปัง
ที่ เป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อน
ปังก็คือเป็นร้านปังปุ๋มปิ่มจ้า
แล้วรับทำแซนด์วิช
อยู่ย่านรามคำแหงนี่จะบอกให้เพิ่งล่าสุดเพิ่งรับออเดอร์คุณแพท300ออเดอร์
อ๋อคุณแพทนี่ใครอะค่ะ
ดีใจมาก สวยมาก
โอ้ไม่ประกา
แม่พกาสวยมาก
อุ้ยฉันไม่เชื่อเธอหรอกเพราะว่าตัวจริงเขามาแล้ว
ออกก็จริงด้วย
เพราะว่าเขาสวยกว่าเธอด้วย
อันนี้ก็จริงด้วย จะบอกว่าตอนนี้นะคะ
<laughs>
เลอแปง X ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วซีซั่น 2
จ้ะ ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับคุณปิ๋มที่แกบอกว่าเป็นพนักงานออฟฟิศหารายได้เสริมทำแซนด์วิชขายรับจัดเบรกงานบุญงานเลี้ยง
ใช่ค่ะ
box set นะคะและทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
พุ่งกระฉูด
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะคุณปิ่มเชิญเลยค่ะ
พุ่งกระฉูด
คุณปิ่ม
คุณปิ๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
จริงหรือเปล่าคะที่คุณปิ่มเพิ่ง
ว้าย
เชิญเลยค่ะ
รับออเดอร์ไป
ใช่ค่ะก็คือเป็นออเดอร์ใหญ่เลยค่ะคุณแพทก็คือเป็นอ้อยแบบออเดอร์ใหญ่ประจำเดือนของปิ่มเลยค่ะทำให้ปิ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นมากๆเลย
ว้าว
นี
ค่ะขอบคุณมาก่ค่ะ
ไง
แต่คุณปิ๋มจริงๆเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนจริงหรือเปล่า
ใช่ จริงค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ
เป็น
นะ
ก็คือ
อยู่
คะ
ใช่ค่ะก็คือตื่นมาทำแซนด์วิชขายก่อนไปทำงาน 8โมงเช้าค่ะ
นี่ไง
คือเดี๋ยวก่อนงานเราเข้ากี่โมงนะคะ
เข้า 8โมงค่ะใช่
8 โมงคุณตื่นทำแซนด์วิชตอน
ถ้าออเดอร์ใหญ่ก็ตี 3ค่ะ
อุ้ยขยันมากเลยอ่ะ
โอ้โหขยันมากจริง
ถ้าอย่างของคุณแพทก็คือเที่ยงคืนค่ะ
คือไม่ต้องนอนเลยรับออเดอร์คุณแพท
อ่า
ขอโทษ ก็คือทำวันต่อวัน
ก็คือ ใช่ใช่ค่ะสดใหม่ทุกวันค่ะใช่
นี่ไงเขาถึงยอมตื่นเช้าเพื่อให้คนทานเนี่ยได้ทานใหม่ๆเลย
เลิศ จริง จริง
จริง
ค่ะ
อ่ะงั้นมาดูไส้ดีกว่านะคะ
ของปิ่มก็จะมีทั้งไส้คาวและไส้หวานเลยค่ะตรงนี้เป็น
นี่
ใช่
ไส้คาวก็จะเป็นไส้สดต่างๆก็จะ
ค่ะ
นี่ค่ะไส้ขาวจะเป็นไส้สด
เป็นไข่ดาวทูน่าใช่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ไส้สดมีไส้กรอกปูอัดโบโลน่าปูอัดมีเป็นไข่ล้วนส่วนตรงนี้จะเป็นไส้หวานค่ะเป็นโบราณ
นี่นี่นี่ ไส้ไหนขายดีสุดคะ
ถ้าเป็นขายดีจะเป็นแฮมชีสค่ะของที่ร้านก็คือขายดีมาก
นี่นี่ แฮมชีสไข่
แฮมช
ตอนนี้ก็เป็นีแฮมชีสไข่ดาวลูกค้าจะได้3ไส้เลยค่ะที่คุณบุมกำลังทานค่ะ
ส อันนี้เป็นทูน่ามีทูน่าด้วยย่าชอบทูน่า
ใช่ค่ะมีทูน่า
ขนมปังนุ่มมาก
นุ่ม
จริง
ใช่
มาก
จริงขนมปัง
ค่ะ
ซึ่ง
ดีคือสุดยอดแล้ว
ร้านพี่ปิ่มมีให้เลือกสมมุติว่าถ้าใครเป็นสายสุขภาพหน่อย
อ่า
ก็จะมีสูตรที่เป็นแบบ
หิวอ่ะ
ขนมปังโฮลวีตก็มีค่ะใช่
ขนมปังโฮลวีตแบบนี้
ที่เป็นแป้งโฮลวีตก็ยังมีความนุ่มอยู่นะคะเลอแปงจะมีความนุ่มไม่กระด้างแน่นอน 100%ค่ะใช่
ไม่กระด้าง ไม่กระด้างเลย
ม
ฟ
ขนมปังูใช่ค่ะต้องฟูนุ่ม
นุ่ม
เรือแป้งเขาจะมีความนุ่มของเขาอยู่แล้วค่ะ
จริง
วันนี้เนี่ยที่พี่ปิ่มจะทำคือไส้ขายดี
ใช่ค่ะไส้ขายดีประจำร้านก็คือเป็นแฮมชีสค่ะพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายต่อได้
เออ นี่เขารับจัดเซตแบบนี้ด้วย
เนี่ย
อย่าง box set ที่บูมถือ
ใช่
เท่าไหร่คะ
box set ที่คุณบูมถืออันนั้นจะ30 บาทค่ะแต่ว่า
เฮ้ย
อุ้ย
มีเป็นที่25 บาทสำหรับเด็กๆก็มีก็จะเป็น
กล่อง ห้ากล่อง
อันเล็กแล้วก็ match กับน้ำเปล่าอันนี้แค่25 บาทเท่านั้นค่ะ
เฮ้ยถูกมาก
มีน้ำให้ทุกไส้จะเป็นขนาดไหนคือพี่ปิ่มคือคละเป็น25 บาทหมดเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วคือไส้ที่ให้อ่ะคือพี่ปิ่มมันไม่เหนียวเลยอย่างเช่นบางคนอ่ะหั่น
จริงจริง
แล้วโปะซ้ายโปะขวาแต่อันเนี้ย
ใช่
ใส่
ให้เต็ม
อันนี้ไม่ค่ะใช่
เต็ม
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 แผ่น
ค่ะอันนี้เราจะใส่เต็ม
ชีสก็ให้เต็มเต็ม
แต่จริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไส้ใช่ไหมคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาติดใจ
ให้เต็มแผ่น อ่า
ที่เขา
ติดใจที่ความนุ่มของขนมปังด้วย
ค่ะ
ขนมปังที่บอกไง
อันดับแรกก็คือเราจะใช้เป็นเลอแปงที่ไม่มีแผ่นหัวท้ายด้วยนะคะอันนี้คุ้มต้นทุนให้ปิ่มได้แบบดีดีมากเลย
อืม ดีมากไม่
นี่ไง
ใช่
งั้นเราถ้าเกิดมีหัวท้ายเราต้องทิ้งไปก็เสียไปละ
ใช่ค่ะต้องทิ้งอันนี้ก็คือเราใช้ได้ทุกแผ่นเลยค่ะ 20 แผ่นเต็มคุ้มค่ะคุ้มแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยที่เซเว่นค่ะ
คุ้ม นี่ นี่ไงทำไม
นี่
แล้วเห็น
มัน
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการสั่งเยอะๆเรา
พี่ปิ่มบอกว่า สั่งเยอะๆอ่ะพี่ปิ่ม
ถ้าอันนี้ปิ่มสั่งเยอะก็คือยกหูหาพนักงานได้เลยที่เซเว่นสาขาใกล้บ้านค่ะ
เราจะต้องไปอุดหนุนไปติดต่อคุณปิ่มยังไงคะบอกหน่อย
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0852275761 ค่ะหรือ inbox เข้าไปที่ Facebook Pim Patcharee ได้เลยนะคะแม่ค้าตอบไวมากค่ะ
นี่ขอบคุณนะคะพี่ปิ่มค่
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงอร่อย
ะ
สมัยนี้อาชีพเดียวอาจจะไม่พอนะคะ
จริง จริงถูก
นกที่ตื่นเช้าย่อมหากินได้ก่อนใครถูกไหมอย่างพี่ปิ่มอย่างเงี้ยฝากอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ปิ่มด้วยนะคะนอกจากงานประจำยังขยันขายแซนด์วิชหารายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกด้วย
และจากที่คุณปิ่มได้ใช้ขนมปังแผ่นเลอแปงเป็นวัตถุดิบสำคัญของทางร้านนะคะวันนี้เราจึงได้เรียนเชิญผู้บริหารของเลอแปงคุณธีรพันธ์ลักษณาภิรมย์รองกรรมการผู้จัดการสายงานการขายและการตลาดและผู้บริหารอีกหนึ่งท่านของบริษัท CP RAM จำกัดมอบป้ายร้านแจ๋วโดนใจและมอบขนมปังเลอแปงให้กับทางร้านด้วยค่ะเชิญค่ะ
นี
สวัสดี่
มาแล้วจ้ามีมาให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะบอกเลย
ร้านไหนอยากคุ้มอยากโดนใจแบบนี้นะคะเลอแปงเท่านั้นเนาะคะ
ค่ะ เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ
จริง ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณผู้
ขอบคุณนะค
ขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะ
บริหารด้วยนะคะขอบคุณนะ
ะ
คะขอบคุณนะคะจากเลอแปงค่ะ
คะผู้บริหารจากเลอแปงนะคะเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าค่ะเพราะว่าช่วงหน้าขอเชิญท่านด้วยนะคะจะพาไปกินนี่คาเฟ่กาแฟไทยโบราณค่ะเป็นสายแบบว่านัดพบนี่เอาขนมปังเลอแปงไปปิ้งกินจิ้มกับสังขยาอย่างนี้ได้เลยจบเลย
โอ้
จิบกับกาแฟ
ถูกต้อง
จิบกับกาแฟเลิศมาก
ดีมาก
ช่วงหน้าเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวแพทเหมานะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะพาทุกคนเนี่ยนะคะไปคาเฟ่กาแฟไทยโบราณค่ะ
จ้ะ ชอบเลยอ่ะ
ตอนนี้เป็นสภากาแฟย่านโชคชัย 4 ลาดพร้าวเลยจ้ะคือเราอาจจะเกิดแบบ เราอาจจะเกิดไม่ทันกับ
เออ อะไร
ไปร้านนี้ดีกว่าถ้าใครไม่ทันมีชุดอาหารเช้าด้วยนะคะ Untitled House ค่ะ
กาแฟของเราอะค่ะจะเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟโบราณนะคะ อาหารเช้าของทางร้านนะคะ ก็จะมีทั้งจานเดียว แล้วก็จะมีเป็น set menu ที่ลูกค้าสามารถที่จะสั่งได้ 2 เมนูด้วยกันนะคะ บางทีลูกค้าอยากทานแซนด์วิชกับปาท่องโก๋ก็ได้ หรือว่าแซนด์วิชกับหมูปิ้งก็ได้ค่ะ ดื่มกาแฟแล้วก็ทำงานไปด้วยได้ค่ะยังไงก็ขอฝากร้าน Untitled House ด้วยนะคะ
คาเฟ่ไทยโบราณย่านโชคชัย
เก๋ๆอุ๊ยแต่ร้านเก๋ร้านไม่
4 ลาดพร้าว
ทำไมร้านเก๋อย่างนั้นน่ะ
โบราณนะจ๊ะ
เธอเก๋ปะล่ะเป็นสภากาแฟที่นี่เป็นยังไงเหมือนมีป้ายแบบจุดรถไฟอะปกติสภากาแฟต้องอยู่นะสถานีรถไฟ
เอ อ
เฮ้ย
เขาบอกว่าเป็นการที่แบบว่าชงกาแฟด้วยถุงกาแฟแบบชาชักแบบนี้
อันนี้ไง แบบโบราณ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่มีความร่วมสมัยร่วมเข้าไปด้วยนะคะคือจุดเริ่มต้นเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นบาร์กลางคืนมาก่อน
แบบนี้สมัยเราเด็กๆอ๋อเหรอเหร
ค่ะ
เป็นบาร์
อเหรอ
you know เป็นบาร์
อืมไม่เป็นไรไม่ติด
ทางคุณมะปางเจ้าของร้านเห็นว่า ตรงหน้าร้านเนี่ยมันมีพื้นที่
น่ารักจังเลยอะลูกลูกค้า
โอ้ยอยากไปเจอ
เจ้าของร้านใช่ไหม
เจ้าของร้านคนนี้
คนนี้น่ารัก
คือด้านหน้ามันมีพื้นที่ว่างเขาก็เลยเปลี่ยนพื้นที่โล่งหน้าบ้านเนี่ยให้เป็นจุดนัดพบของสายกาแฟแล้วก็เสิร์ฟอาหารเช้าแบบไทยๆแล้วก็ที่นี่สำคัญเลยคือเป็น pet friendly คุณเมนูอาหารเช้าเนี่ยแนะนำเลยนะคะไข่กระทะค่ะ
อืม โห
แล้วก็มีชุดแบบเป็นชุด American Breakfast คุณ
น่ากินมากเลย
แล้วก็มีขนมปังปิ้งแซนด์วิชทูน่านะคะกรอบนอกนุ่มในหรือจะเป็นแบบไทยๆข้าวต้มหมูสับอย่างเงี้ยข้าวผัดหมูอย่างเงี้ยโบราณโบราณหน่อยร้อนๆกลิ่นหอมคั่วกระทะหรือนี่เมนูนี้
หมูปิ้งเหรอ
หมูปิ้งกินทุกเช้าตอนไปโรงเรียน
เออ เออจริงเนาะเขาเป็นร้านแบบสภากาแฟจริงๆนะหมูปิ้งขนมปังเดี๋ยวนะ
คือแบบ หมูปิ้งข้าวเหนียวเงี้ยแล้วก็มี
ปังปาต้องโก
ปาท่องโก๋ทอดร้อนๆทานกับสังขยาอย่างเงี้ยคุณแล้วก็เครื่องดื่มเขาก็มีเมนูนะคะกาแฟส้มจี๊ดคล้ายๆกับอเมริกาโน่ยูสุค่ะ
จริงอ่ะ
เออ
แต่จะใช้ส้มจี๊ดของไทยคือมันจะมีความอร่อยอ่ะ
อ่ามันหอมด้วยทำจีแบบเปรี้ยว
ใช่แล้วก็มีกาแฟ Untitled นะคะเป็นกาแฟคั่วบดนะคะจากโอท็อปไทยเลยกลิ่นเนี่ยจะ
อือหือ
หอมเข้มเสิร์ฟสไตล์โบราณมีโอยัวจัมบะนี่เป็นกาแฟโบราณหอมฟุ้งนะคะ
เออเนี่ย จำบะอันเนี้ยจำบะ
ดื่มแล้วตื่นเต็มตาแน่นอน
เออ มันจะเข้มเข้ม
ตื่นถึงเช้าอีก
ชง
ตื่นถึงบาร์กลางคืนเลยล่ะ
ใส่นมไป
จริง
กินตอนเช้าสภากาแฟตื่นถึงบาร์กลางคืนแล้วกลับมากินตอนเช้าต่อพูด
ต่อถึง สภาอะไร
นอน
เลย
ไม่ต้องนอน
ใช่แล้วก็มีโกปีร้อนนะคะยกล้อใช่ไหม
เออใช่ยกร้อน
แล้วก็มีชาไทยนะคะร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ 8:30 ถึง 4:30 เลยหยุดวันจันทร์อยู่โชคชัย 4 ซอย 54 ลาดพร้าวจ้า
เออแต่มันก็
เออเก
เก๋
หากิน
๋
เนาะ
ยากแล้วเดี๋ยวนี้เป็นร้านกาแฟสดไปหมดแล้วอะแต่แบบเนี้ยคือ
แบบเนี่ยโอ้
ใช่
อร่อยนะแบบ
อุ้ยเลิศอ่ะ
จริง
เออยกล้อที่เขาจะใส่นมเยอะๆกาแฟดำอย่างเงี้
ยกล้อ
เนาะ
ยกินกับปาท่องโกะชอบชอบฉีกปาท่องโกะแล้วก็จุ่มลงไปในแบบ
จริง
ในกาแฟ
ในกาแฟ
กาแฟ อร่อย
เดี๋ยวพาไปอีกร้านคล้ายๆกันแต่ร้านนี้เป็นสไตล์วินเทจแต่จะเน้นเรื่องของเบเกอรี่เป็น
แหมแล้วบอกเกิดไม่ทัน
homemade เป็นหลักร้านนี้ไม่เหมือนใครเพราะเขาใช้น้ำอ้อยมาเป็นส่วนผสมหลักไปกันเลยค่ะกับร้าน Body Butter Bake ค่ะ
พออยู่ในปั๊มอ่ะมันเป็นเหมือนจุดพักจุดแวะจุดเข้าห้องน้ำซื้อของนั่นนี่เราเลยอยากให้ไอ้ตรงที่คนที่คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรน่าสนใจเนี่ย มันมีที่พักนะ มันมี มุมเล็กๆในปั๊มที่แบบไม่คิดว่าจะมีนะ พอคนเปิดเข้ามามันจะเฮ้ยมีแบบนี้ได้หรอ เหมือนแบบเป็น homey บรรยากาศน่ารักเบาๆ
เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันค่ะ แต่ตกแต่งสไตล์วินเทจเก๋ๆ จุดเด่นของร้านนี้คือ Bakery สไตล์โฮมเมดอบสดใหม่ทุกวัน ส่วนเครื่องดื่มของร้านจะนำน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรส์จากไร่ ซึ่งเอามาเป็นส่วนผสมหลักๆ ในเครื่องดื่ม
ร้านน่ารักจัง
ร้านน่ารักมากนะคะ
โอ้สไตล์แบบ
ร้าน
ชนบทอังกฤษ
นี้อย่างที่บอกคือเขาใช้น้ำอ้อย ซึ่งน้ำอ้อยเนี่ยเป็นน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรส์จากไร่ไม่จนค่ะ
อุ้ย เบเกอรี่น่ากินมาก
เมนูแนะนำคือ four cheese pretzel ค่ะ แป้ง pretzel ของเขาจะหนึบๆสอดไส้ด้วยมอสซาเรลล่าชีสบลูชีสแล้วก็
อร่อย
เชลดาชีสนะคะ และอีกอันนึงคือฟอกาเซียมะเขือเทศ
เนี่ยโฟคาเซียน่ากินมาก
ฟอกาเซียเห็ดทรัฟเฟิลตัวแป้งหมักด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ
ชอบโฟคาเซียมาก
texture จะหนึบๆ หอมแล้วก็นุ่มมากๆซึ่งบอกเลยถูกย่า
กรอบ นุ่มใน กรอบนอกนุ่ม
แล้วมันอร่อยแบบลงตัวมาก
ชอบกินโฟคาเซียมาก
มีสโคนแครนเบอรี่นะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับแยมบลูเบอรี่ด้วย
แต่ย่าชอบ
นี่ไงย่าชอบสโคนย่าก็ต้องมา
ปาดแยม
แล้วก็เค้กแครอทครีมช
อันนี้บูมชอบีบูมชอบ
ส บูม
บูมชอบทุกอย่าง
แป้งไม่ร่วนจนเกินไป รสชาติไม่เปรี้ยวจนแหลมนะ
อ่ะ
อร่อยมาก ๆ เครื่องดื่มก็จะมีอเมริกาโน่น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
เออเออเก๋จัง
signature ที่บอกเลยว่าต้องลองความหวานจากน้ำอ้อยธรรมชาติเนี่ย มันเข้ากับกาแฟเฉย
เออ
น้ำอ้อยส้มมะปี๊ดเปรี้ยวนิด ๆ หวานหน่อย ๆ อร่อยลงตัวเป๊ะค่ะ หรือจะเป็นชาสับปะรด base ชาทำจากคาสคาร่าหรือเปลือกกาแฟแห้ง ผสมไซรัปสับปะรดลงไปคืออร่อยมาก
อืม
ชานมเออร์เกรย์แล้วยังมีโกโก้ด้วยนะคะ ร้านอยู่ในปั๊มปตทถนนสิรินธรฝั่งขาออกกรุงเทพ เปิด 7 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ หยุดวันพุธนะคะ พูดง่ายๆคืออยู่แถวบางพลัดนั่นเองค่ะ
อื
อ
มื
ม
ร้านน่ารัก
น่ารักเนาะ
ร้านน่ารักมาก
วินเทจมาก
ดีมากเลยอ่ะ
ใครจะไปคิดว่าร้านอย่างเงี้ยตั้งอยู่ในปั๊ม
ใช่บางคนแบบขับผ่านไปแล้วแบบ
ถูกต้อง บางครั้งเนี่ยเราก็เผื่อแบบแซนด์วิชไปกินกับกาแฟ
เรามีงานต่อเหรอ เรามีงานต่อบ้านเรา
ไม่มี ไม่มีงานต่อก็ตุนได้ไงกินได้ประมาณ2-3 อาทิตย์
โอ้
ได้
ขอให้มายองเนสบูด
ยุคนี้ยุคนี้
จริง
เอาไปขนาดนี้อ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะชุดพิธีกรนะคะจากอัญชวิกาค่
ถุงก็เล็กไป ค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะ
ะ
พวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
ยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋ว
แจ๋วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะย่านั้นเหรอบูมเอาอันนี้แล้วกัน
เนี่ย เนี่ยได้ไหมอ่ะ
เออ จบจบไป
จบเลยเออ
อุ้ยได้ทั้งแถวเลยเหรอ